ที่โซนช้างเผือกนะครับ เป็นซุกี้ช้างเผือกนะครับ อยู่ที่เรามาอยู่ในคาเฟ่แล้ว โอ้ มีแต่คนเกาหลีทั้งนั้นเลย ก็เข้ามาภายในวัดนะครับ ผมก็นี่ครับภายในวัดจะประมาณนี้อยู่ที่วัดเจดีย์ทางที่ชัยนะครับนี่จะมีสามอย่างนะครับ ผมอยู่หลังมอชอนะครับ เรามาซักผ้าอยู่ร้านนี้นะครับ ผมเนี่ยก็กว่าจะหาที่จอดรถได้ก็นานอยู่นะครับ ผมก็ ไลน์แมนก็จะเยอะหน่อยนะครับ หลังมอชอเนี่ยเพราะว่าแต่ก่อนเราก็เคยเบ้นมาส่งอาหาร อันนี้เรา เป็นผู้เที่ยวครับผู้เที่ยว ตอนนี้เราก็ออกจากร้านซักผ้าแล้ว แล้วก็มาแวะอยู่ตรงหลังมอชอนะครับ นี่ได้กับข้าวแล้ว คิดถึงตอนเป็นไรเดอร์ครับผม แบบนี้เลยสมัยขับไลน์แมน ก็ นะย้อนวันวานครับผมถ้าวันไหนต่อก็ติดตามชมนะครับ ตอนนี้เราไปกินข้าวก่อนส่วนตอนนี้เราอยู่แถวว่าท่าบางตาลนะครับ ผมเราว้ามาอยู่นี่แหละขับรถทั้งวันเลยนะครับ ไม่รู้จะไปไหนบ้าง ตอนนี้เรามาซื้อก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนนะครับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเข้าไปดูว่ามีอะไรกินบ้าง ตอนนี้เราอยู่ที่วัดยางกวงนะครับ ผมช่วงนี้มาแต่วัดหน่อยพาคนคนไอ้คุณยายมาวัดนะครับ ผมเนี่ย ก็จะไปวัดยางกวงนะครับ ผม เนี่ยก็จะมีรถแดงมาด้วยนะครับ ผม นี่บรรยากาศตอนนี้ก็เวลาว่าหกโมงเย็นละ ให้ชมบรรยากาศบรรยากาศที่วัดยางกวงนะครับ นี่เขาท่านไอ้วัดเพิ่งทำเสร็จนะครับ ผม กำลังสวยสวยงามเลยตรงนั้นยังทำไม่เสร็จนะครับ ผมสาธุโม ทามิด้วยครับ ผมสาธุครับสาธุ กลับมาอยู่ในคูเมืองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินสันติธรรมกันนะครับ ผมถิ่นเก่าครับเทปถิ่นเก่า ตอนนี้รถก็เยอะนะครับ เพราะว่าเขาเอาสายไฟลงดินนะครับ ผมตอนนี้รถก็จะค่อนข้างเยอะหน่อย แล้วก็ติดด้วยนะครับ ก็ค่อยๆกระตึบกระตึบไปครับ ที่โซนช้างเผือกนะครับ เป็นซุกี้ช้างเผือกนะครับ อยู่ตรงนี้ โอ้ใครผ่านไปผ่านมาไม่ได้นะครับ แต่ที่จอดหายากมากเลยเดี๋ยวเราไปหาเครปกินดีกว่า นี่เรากำลังจะไปกินเครปนะครับ ผม เครปเจ้าสมัยก่อนที่เราชอบมานั่งกินนะครับ ตอนรับอาหารไลน์แมน ก็อยู่ตรงนี้ครับผมเส้นนี้ แล้วก็เดี๋ยว ไปสั่งกันนี่เราอยู่ที่รถแล้วแล้วก็ได้มาแล้วครับ ผมสามสิบเจ็ดบาทไม่แพงนะครับ เราชอบเจ้านี้มากกว่าครับ มันจะมีเจ้าดังอยู่สันติธรรมครับ แต่ว่าเราโอเคกับเจ้านี้ แล้วก็ไปกันต่อครับทอนะครับ เราอยู่ที่ร้านมาล่าปากเบิร์นนะครับ ก็มานั่งชิลนิดหน่อยครับ ผม แล้วก็เข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ผู้ชม ตอนนี้เข้ามาในร้านละสั่งลาบเลือดกินนะครับ รูเลือดรูเลือดนะ แล้วก็พอใส่พอนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อก็ติดตามชมเลยนะครับ ทุกคน ตอนนี้ เปิดวาร์ปในวันที่เช้าที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมว่าเราจะไปไหนกันบ้าง อันนี้เราไม่ได้ขับนะครับ มีคนขับรถให้ เดี๋ยวเราก็จะไปขับต่อ นี่ครับ ก็ตอนนี้ก็ยังขับรถอยู่แล้วรถก็ติดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวไปไหนบ้างติดตามชมได้นะครับ ทุกคนนะครับโอ้ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่โนสามเก้านะครับผม อยู่แถวอ่าหลังมอชอนะครับผม ตอนนี้แล้วก็บรรยากาศตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศข้างในนะครับนี่เรามาอยู่ในคาเฟ่แล้ว โอ้ มีแต่คนเกาหลีทั้งนั้นเลยนะครับผม แล้วก็คนฝรั่งฝรั่งนิดหน่อยนะครับผม ในบรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับผม เพิ่งเคยมาครั้งแรก บรรยากาศโคตรดีเลยนะครับ คนตอนนี้เราได้มาแล้ว นี่ครับ แล้วรอเครื่องเครื่องสั่น มีเครื่องสั่นรอนะครับผม ว่าเราได้เสร็จแล้วเราสั่งตามเมนูนี้ไปเลยกับบรรยากาศนะครับมาแล้วนี่ของเรา นี่ตัวนี้ นี่ครับ
น่ารักอะคนกับเรามากเลย
เรียบร้อย อืม
อืม
นี่ครับผม คนก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนที่นั่งแล้วนะครับ ตอนแรกเรานั่งตรงนู้นนะ เปลี่ยนมานั่งตรงนี้นะครับบรรยากาศก็ยังดีนะครับ ใครที่สนใจมาได้นะครับ มีดีเจด้วยนะครับ ที่ร้านคาเฟ่ลามูนะครับ นี่ก็จะมีวิวข้างหลังเป็นภูเขานะครับผม นี่เราก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับผมบรรยากาศตอนนี้ก็สุดยอดครับ บรรยากาศดีนะครับ เย็นร่มรื่นเลยครับผม แต่เราชมบรรยากาศนะครับ เพราะว่าเราซื้อกลับเราจะไปที่อื่นต่อ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วครับ ผมเรียบร้อยนะครับบรรยากาศ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ปตทสนามบินนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะมากินไก่ เค เอฟ ซี กันนะครับ ไม่ใช่ไม่ได้กินอยู่ร้านนะครับ แต่ว่าอ่าเรามากินเพราะหิวข้าวเช้านะครับผมเราเข้าไปสั่งกันนะครับผมแล้วก็จะออกเดินทางต่อ เช้าวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมไม่ได้นับแล้วตอนนี้ ก็ได้มาแล้วนะครับ ชุดร้อยห้าสิบนะครับ กินไม่เยอะแล้วก็เพิ่มผักแถมเป็นสองร้อยนะครับผมนี่ก็นะครับประมาณนี้ โอเคได้เวลาออกเดินทางครับเดี๋ยวไปเดินทางกันต่อ ก็ได้ที่กินแล้วนะครับ อยู่ติดคูเมืองนะครับผม เพราะว่าตัวนี้เป็นอันนี้เป็นสเต็กนะครับ ตัวนี้เราซื้อห่อกลับบ้าน เพราะว่าเรากินร้านนู้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปตรงนู้นนะครับ นี่เราก็ข้ามมาละอีกร้านหนึ่งที่ว่าเราร้านจะกินนะครับ เดี๋ยวเข้าไปนั่งกันครับผมครับผมก็จะได้เมนูแรกมานะครับกับข้าวก็มากันแล้วนะครับผม
เลยค่ะเบซัก
อยู่ที่ลำพูนแล้วนะครับผมอยู่ที่วัดสันป่ายางนะครับ เราก็จะมาทำบุญเหมือนเดิมนะครับผมก็เข้าไปข้างในกันครับก็เข้ามาภายในวัดนะครับผมก็นี่ครับภายในวัดจะประมาณนี้ครับ ก็วัดสวยมากเลยครับอยู่ที่ลำพูน ตอนนี้เราอยู่ที่วัดคีรีกุลชัยอยู่ที่ลำพูนนะครับผมมาอีกวัดนะครับผมอยู่ในช่วงทำทำบุญเหมือนเดิมนะครับอยู่วัด ก็จะเข้าไปข้างในกันนะครับ ตอนนี้โอ้ ถวายของเสร็จแล้วครับไปกราบไหว้เสร็จแล้วครับตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปสรงน้ำนะครับผมอยู่ที่วัดคีรีกุลชัยข้างในนะครับผม อยู่ที่วัดเจดีย์หริภุญชัยนะครับนี่จะมีสามอย่างนะครับผม นี่บรรยากาศก็ตอนนี้ก็คนเยอะมากเลยนะครับผม เราก็สรงน้ำกันครับผม สาธุครับผม จุดสรงน้ำนะครับผมที่ริกุลชัยนะครับ นี่บรรยากาศนะครับผมสุดยอดมากเลย อันนี้วัดอยู่ที่ ลำพูนนะครับผม ก็จะเดินครบสามรอบนะครับ อยู่ที่ปั๊มสารพีแล้วนะครับอยู่ที่เชียงใหม่แล้วปั๊มแรกที่เราเข้ามานะครับผมผมจำได้เกือบจำไม่ได้แต่เป็นปั๊มแรกที่มาจอดอยู่เชียงใหม่นะครับผมตอนนั้น ก็วันนี้ก็มากระบะครับรถเก๋งไม่ได้จับเลยสี่ห้าวันละ ก็เดินทางต่อครับทุกคน เรากำลังอยู่ในกาดนะครับเรากลับมาละไปจอดรถละ เก็บของแล้วก็ออกมาที่กาดที่เดิมนะครับ ข้างวัด นะบรรยากาศไม่ไกลจากที่พักเรา นี่ก็จะดูนี่ครับผมบรรยากาศรอบๆทุกคนตอนนี้ได้ของเต็มมือแล้วมีหนังกบด้วยเออของก็น่าอร่อยครับผม
ครับผมตอนนี้ก็คลิปของเราก็ได้จบแล้วนะครับของ อี พี สอง ของการไปเที่ยวเชียงใหม่นะครับผมบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับที่คาเฟ่นะครับผมแล้วก็ ขับรถอยู่ที่เชียงใหม่นะครับรถก็จะเยอะหน่อย ก็นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับผม ก็ อี พี ต่อไปเป็น อี พี ที่สามของการเดินทางนะครับผมอันนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับก็ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมก็จะไปไหนต่อไปเที่ยวที่ไหนก็รอติดตามชมนะคะว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับผม ก็คลิปก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ